สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ReBRAIN เราก็จะมีความรู้ดีๆมาฝาก คือคนไข้ที่เป็น stroke ก่อนกลับโรงพยาบาลจำเป็นต้องมีราวฝึกเดินกลับบ้านไหม หรือต้องเตรียมราวฝึกเดินไว้ที่บ้านหรือเปล่า วันนี้ครับไปดูกันแน่นอน ราวฝึกเดินเนี่ยหรือเราจะเรียกว่า Parallel bar เนาะที่เราเห็นตามโรงพยาบาล จะเป็นราวที่มีข้างซ้ายและข้างขวาแล้วก็ฐานนะครับที่มีความมั่นคงมากเลย ช่วยในการจับเหนี่ยวแล้วก็พาเดิน ช่วยให้คนไข้เดินได้ง่ายขึ้นมั่นคงขึ้นปลอดภัยขึ้นนะซึ่งตัวนี้มีประโยชน์มากเลยครับสำหรับช่วงแรกๆ แล้วตอนกลับจากโรงพยาบาลล่ะ เราจำเป็นต้องหาตัวนี้ไว้ที่บ้านไหมหรือว่าเราจะต้องหาราวยึดไว้ที่บ้านเพื่อให้จับเดินหรือเปล่านะครับวันนี้อยากให้กระจ่างในเรื่องนี้กันมากๆ เพราะว่าราวฝึกเดินนะครับไม่ได้เหมาะกับคนไข้ทุกคนและเกิดผลเสียมากกว่าผลดีด้วย ถ้าเกิดว่าเก่งแล้วมาฝึกราวฝึกเดิน ผลเสียคืออะไร ผลเสียก็คือเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ร่างกายเราเก่งขึ้นแข็งแรงขึ้น และเราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นแล้ว เรากลับไปใช้ราวฝึกเดินอยู่ และไม่เปลี่ยนแปลงและยังคงเดินกับราวฝึกเดิน จะทำให้ความสามารถของร่างกายที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยอ่อนแรงลงมากขึ้นเรื่อยๆ เราจะใช้แต่ข้างมีแรง เราจะเอาแขนเหนี่ยวแต่ราวฝึกเดินนะครับเดินได้จริงอยู่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่มีราวฝึกเดิน เราจะเดินไม่ได้ เพราะราวฝึกเดินเนี่ยเสริมความมั่นคงเยอะมากจนเกินไปสำหรับความสามารถระดับไหนนะครับที่ไม่ควรจะต้องฝึกกับราวฝึกเดินแล้วพูดง่ายๆก็คือถ้าคนไข้สามารถยืนได้ด้วยตัวเอง ด้วยขาข้างดีนะจับไม้เท้าหรือจับเก้าอี้กดได้ ขาข้างไม่ดีอาจจะมีแรงหรือไม่มีแรงก็ได้นะ แต่มีคนช่วยพยุงแล้วเนี่ยยืนอย่างนี้ได้กับไม้เท้าหรือเก้าอี้เนี่ยตรงนี้ผมบอกเลยว่าราวฝึกเดินไม่จำเป็นแล้ว เพราะฉะนั้นกลับไปลองเช็คไปลอง test ดูนะครับว่าตอนนี้คนไข้เรานั่งเองได้ไหมต้องนั่งเองได้นะลุกขึ้นยืนจับเก้าอี้กดเก้าอี้อยู่ ยืนบนขาข้างดี มีคนคอยระวังหรือว่าประคองกันเข่าขาข้างอ่อนแรง ยืนได้ไหม ถ้ายืนได้ราวฝึกเดินไม่จำเป็นแล้วครับเพราะฉะนั้นครับราวฝึกเดินเราจะแนะนำให้ใช้เฉพาะคนไข้ที่เพิ่งเป็นมาใหม่ๆ แรงน้อย แล้วก็ขาหรือแขนข้างอ่อนแรงเนี่ยไม่มีแรงเกรด0หรือเกรด1นะครับถ้าเกิดว่าเขาพอมีแรงแล้วเคลื่อนไหวได้แล้ว ในบทบาทของนักกายภาพบำบัดเราจะไม่แนะนำให้ใช้ราวฝึกเดินแล้ว เราจะเริ่มฝึกกับเก้าอี้ เริ่มเป็นไม้เท้า เริ่มเป็นคนจับพยุงมือนะครับถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนเรื่องพวกนี้ครับคนไข้จะติดอยู่กับการค้ำราวยันราวแล้วสุดท้ายก็จะเดินตัวเอียงไม่สามารถปล่อยราวฝึกเดินได้นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับคำตอบว่าควรจะมีราวฝึกเดินไหมต้องถามก่อนว่าคนไข้เราเดินได้ในระดับไหนถ้าขาอ่อนแรงพอเคลื่อนไหวได้นะผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นนะครับที่บ้านแค่มีเก้าอี้ตัวใหญ่ๆหน่อยช่วยแทนได้ หรือบางคนอาจจะถึงกับใช้ไม้เท้าและมีคนประคองหนึ่งคนช่วยพยุงฝึกก็เพียงพอแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องมีราวฝึกเดินเสมอไปนะเพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้ก็อยากจะทำความเข้าใจให้ถูกต้องนะว่าราวฝึกเดินไม่ได้จำเป็นเสมอไปเหมาะกับคนไข้แค่บางกลุ่มเฉพาะกลุ่มแรกๆเท่านั้นยิ่งออกจากราวฝึกเดินได้เร็วเท่าไหร่แปลว่าความสามารถเรายิ่งเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก่อนกลับโรงพยาบาลลองประเมินดูอีกทีนะหรืออยากรู้ว่าควรจะมีไหมนะครับมาคุยกันได้ในไลฟ์ Facebook ของเราReBRAIN กายภาพบำบัดนะครับทุกวันพุธ 11:30 นนะมาสอบถามมาพูดคุยมาถามผมได้นะครับทุกๆเรื่องเลยกับการฟื้นฟูคนไข้หลอดเลือดสมองแล้วครั้งหน้าเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ReBRAIN ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้เนาะยังไงก็ฝากช่องReBRAINกายภาพบำบัดด้วยนะคะเราจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์ตอน 10 โมงเช้านะคะใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์นะคะปังฝากกดติดตามแล้วก็ส่งต่อไปให้พี่ๆคนอื่นๆด้วยนะคะหรือว่าใครที่มีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามนะคะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยฝากไว้ด้วยนะคะ
สำหรับผมและทีมงานที่จะมาให้ความรู้นะครับพวกเราเป็นคลินิกกายภาพบำบัดนะครับที่มีความชำนาญในเรื่องการดูแลคนไข้หลอดเลือดสมองมีการบริการที่จะไปรักษาฟื้นฟูถึงที่บ้านเลยนะครับปัจจุบันก็ดูแลคนไข้ตั้งแต่กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการนะครับแล้วก็พื้นที่ปริมณฑลอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องโรคหลอดเลือดสมองอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้เราสามารถไปดูแลได้ถ้ายังไงฝากทีมReBRAINกายภาพบำบัดกันไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับ